อุ้ย บรรยากาศ หิมะปกคลุมตามต้นไม้ค่ะทุกคน ขาวเต็มไปหมดเลยจ้า ให้เบิ่งวิวหิมะ ศิลปะหิมะด้วยพี่น้องเอ๋ย ปกคลุมตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ใบไม้ค่ะ นี่คือต้นสนนะคะพี่น้อง เป็นสนที่ไม่ผลัดใบค่ะ สนชนิดนี้เพิ่นจะบ่ผลัดใบ ใบเพิ่นบ่ร่วงเห็นไหมคะพี่น้อง เพิ่นก็จะเขียวเบิดปีเลยค่ะ บัดเวลาหิมะเพิ่นเกาะตามใบตามนี่เพิ่นก็ลู่ลง เป็นบรรยากาศที่น่าชมมากๆเลยค่ะ คุณนะคะ มื้อนี้แดด มื้อนี้มีแดด แต่ว่ากะหิมะกะเต็มต้นไม้อยู่ค่ะ จังบ่ทันได้ละลายค่ะ เพิ่งแดดออกเป็นอาทิตย์ ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ บ่มีแดดพี่น้อง มื้อนี้ล่ะแดดเพิ่นเพิ่งออกค่ะ แล้วหิมะเพิ่นก็เริ่มละลาย ยับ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 ลงมาเนี่ยจักหน่อยค่ะ บ่ทันได้หลายปานใด ว้าว ถืกกระจกรถพร้อมพุ้นเด้ค่ะ ห่าลางเทื่อก็ได้ บรรยากาศรอบๆค่ะพี่น้อง
The deer and all the animals that eat grass gonna have a hard time to find the grass today.
พ่อบ้านว่าพวกกวางป่า พวกสัตว์ป่าที่เพิ่นกินหญ้า เพิ่นก็ they move to another place เนี่ย เพิ่นก็ต้อง
They went to Red Bluff.
<laughs> เพิ่นลงไปพื้นที่ราบค่ะ ช่วงหน้าหนาว เพิ่นไปกินนำบ้าน นำอันสวนหลังบ้านคนค่ะพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าหญ้ายังบ่ทันได้มีค่ะ ภูเขาเต็มไปด้วยหิมะ จักหน่อยพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นค่อยสิกลับขึ้นมาภูเขา มาอาศัยอยู่ตามป่าคือเก่าค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจจ้า ไว้เจอกันใหม่ค่ะ วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ